มาดูเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะที่ตอนนี้มีคำประกาศเตือนชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดสงขลานะคะรวมถึงหลายจังหวัดในภาคใต้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ให้ระวังอิทธิพลของพายุปาบึกนะคะตอนนี้มีข่าวว่าชาวประมงส่วนหนึ่งเขาก็เอาเรือขึ้นฝั่งหยุดทำการประมงแล้วนะคะหลังจากที่กรมอุตุเตือนออกมาว่าพายุปาบึกนะคะจะเข้าอ่าวไทยวันนี้ค่ะขณะที่สภาพคลื่นลมในทะเลทวีความรุนแรงมากขึ้นต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องพายุปาบึกนะคะซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนและเคลื่อนลงอ่าวไทยในช่วงวันที่ สองถึงสาม มกราคมนี้โดยจะมีผลกระทบต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ สามถึงห้า มกราคมทำให้บริเวณนี้นะคะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งที่สงขลาค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่รับผลกระทบตอนนี้สภาพคลื่นลมบริเวณชายฝั่งเริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทำให้ชาวประมงพื้นที่บริเวณชายฝั่งของจังหวัดสงขลาตั้งแต่หกอำเภอคือตั้งแต่อำเภอระโนดสทิงพระสิงหนครอำเภอเมืองจะนะและอำเภอเทพาต้องหยุดออกเรือชั่วคราวอย่างชุมชนชาวประมงพื้นบ้านที่บ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะชาวประมงได้นำเรือประมงขึ้นจอดบนบริเวณชายหาดอย่างเร่งด่วนป้องกันคลื่นซัดเสียหายค่ะส่วนที่นครศรีธรรมราชนะคะหมู่บ้านชาวประมงพื้นบ้านที่อำเภอท่าศาลาก็พากันอพยพเรือประมงเล็กไปเก็บเอาไว้ตามลำคลองชั้นในและนำขึ้นริมฝั่งเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้โดยจากสภาพคลื่นลมที่กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ของพายุปาบึกอย่างใกล้ชิดทางนายกสมาคมชาวประมงพื้นบ้านอ่าวท่าศาลายอมรับนะคะว่ามีความวิตกกังวลเพราะว่าสภาพอากาศมีลมตะวันตกพัดเข้ามาด้วยและตามภูมิปัญญาของชาวประมงพื้นบ้านจะรู้ว่าเหมือนเป็นสัญญาณเตือนก่อนลมใหญ่จะเข้าหาฝั่งค่ะ ขณะที่บริเวณท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการขนส่งบุคลากรของแท่นขุดเจาะปิโตรเลียมกลางอ่าวไทยล่าสุดได้นำเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเจ้าหน้าที่จากแท่นขุดเจาะขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นไปตามมาตรการลำดับในความปลอดภัยของบุคลากรก็คืออพยพออกจากพื้นที่เมื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินโดยบุคลากรได้กระจายไปยังอยู่ตามที่พักต่างๆในนครศรีธรรมราชและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เตรียมการรับมือพายุนะครับซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดคลื่นสูงถึงห้าเมตรรวมถึงลมที่จะพัดกระโชกแรงโดยให้เตรียมการเรื่องระบบไฟฟ้าและสาธารณูปโภคเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงเร่งกระจายเร่งระบายน้ำครับลงสู่ทะเลส่วนระบบเตือนภัยตอนนี้ก็ได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วนะครับ และก็ในเช้าวันนี้นายมหามาพิสกีวาแมผอ.ศูนย์ปภเขตสิบสองสงขลาเนี่ยประชุมด่วนผู้บริหารประชุมติดตามสภาพอากาศพร้อมกับสั่งการตามนโยบายอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมความพร้อมกำลังพลและเครื่องจักรกระจายลงในเขตพื้นที่รับผิดชอบห้าจังหวัดชายแดนใต้ทั้งเรือกู้ภัยเรือท้องแบนเครื่องสูบน้ำรถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยรถผลิตน้ำดื่มเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระหว่างวันที่ สองถึงห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ปภเขตสิบสองสงขลาก็ประกอบด้วยสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและสตูลครับ
ค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งและชาวเรือชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ห้า มกราคมมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะซึ่งเป็นนักวิชาการนะคะก็อาศัยทั้งบทประสบการณ์ส่วนตัวนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะคะพยายามอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมว่าตอนนี้แรงลมเนี่ยนะคะหกสิบ
ครับ อืม
กิโลเมตรต่อชั่วโมงถามว่ามันแรงของอ่าวไทยไหมแรงสำหรับอ่าวไทยนะคะ
ฮะ
ซึ่งถ้าเทียบกับพายุเกเมื่อปี สามสิบแปด ที่ผ่านมาน้อยกว่าเยอะนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถไว้วางใจได้ว่าพายุมันจะเปลี่ยนทิศทางลมหรือไม่สิ่งที่อาจารย์บอกนะคะบอกว่าเราดูตัวเลขของความแรงของลมอย่างเดียวไม่ได้หกสิบ
อืม
กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือตรงนี้เนี่ยถ้าพื้นที่สภาพพื้นที่ทั่วๆไปเนี่ยเหมือนกันเนี่ยจะไม่ว่าอะไรเลยแต่ว่าบางแห่งค่ะคุณผู้ชมคะที่เป็นแหลมทรายยื่นออกมานะคะหรือว่าเป็นชายฝั่งที่หันหน้าเข้ารับพายุเลยเนี่ยจะโดนหนักกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็ให้ฟังการเตือนภัยอย่างเข้มข้นด้วยนะคะดูแล้วสิ่งที่ต้องเตือนมากที่สุดก็คือพื้นที่ที่อยู่แถวๆสุราษฎร์ชุมพรให้ระมัดระวังแต่ไม่ใช่หมายความว่าพื้นที่อื่นไม่ระวังซะเลยเพราะว่าเวลาที่ลมมันอยู่ในทะเลเนี่ยมันแรงขึ้นบกจะเบาแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่า
ครับ
พายุปาบึกเข้าทะเลจากทะเลเนี่ยมาถึงบกเนี่ยไม่มีอะไรกั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงมันจะเทียบเท่ากับที่อยู่ในอ่าวไทยเลยก็ว่าได้
อืม ใช่ อืมเพราะว่ามันเข้าหาฝั่งเต็มที่
ใช่เต็มๆเลยนะคะ
นะฮะยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ